อ้าว สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria นะครับ part ที่ 6 7 เอ้ย ถูก 5 ถูกแล้วนะครับ 5 วันนี้มีนัดสังหารนะครับ บอส skeleton หรือกระดูกนะครับ ปิดหน้าทำไมไม่รู้ ไอตัวนี้เนี่ย อย่างที่เห็นมีการพัฒนาด้านตัดต่อนะครับ เพราะมีเพื่อนคนหนึ่งมาดูแล้วก็บอกว่ามึงตัดต่ออะไรเนี่ยง่วงนอนชิบหาย ให้ผมตัดต่อให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพื่อนบอก และอย่างที่เห็นมีซับทำเองด้วย ซึ่งบางอย่างก็ตรงไม่ตรงบ้างก็ขอบคุณนะครับ มันต้องตรงดิ มาเริ่มกันใหม่เลยครับ ตอนนี้พัฒนาใหม่ ตอนนี้เราก็เริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่มีประโยชน์นะครับ เชื่อดิ มันก็คือนี่ครับ ไม่รู้สร้างไปทำไมแต่สวยดีนะครับ เท่มาก เห็นมีบล็อกใต้ดินสวยๆงามๆก็เลยเอามาสร้าง เฮ้ย ใครทำไฟหาย ผมนี่หว่า มา ได้เวลานะครับ ไม่ได้ไปสู้บอสนะครับ ไปคราฟไฟเพิ่มจริงๆนะเนี่ย คราฟไฟเพิ่ม เนี่ยเห็นไหมบล็อกสวยดีเท่ คราฟไฟมาด้วย ดูสิบล็อกก็สวยอะ ส่วนบอสก็ปล่อยให้มันตายนะ เดี๋ยวติดไฟก่อนค่อยไปสู้นะครับ ฟาร์มของมาฟูลแล้ว ยังไงก็สู้ได้อยู่แล้ว ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องรออีกวันอะเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย น้ำยาไม่ต้องเตรียมหรอกมั้ง ไปเถอะ เดี๋ยวบอสแกตายอีก อย่างนี้เห็นก็มีรางรถไฟต่อนะครับ เพิ่มมาด้วย เชื่อมตั้งแต่บ้านไปถึงดันของฝั่งด้านขวา แล้วก็มีแอบลงไปนิดหน่อย เชื่อดิ ลงไปได้ ลงไม่ได้เชื่อดีไม่ตาย แล้วก็เตรียมเซต ของเซตของส่วนน้ำยาก็ไม่ต้องหรอก GG Google เล่นเองตบเองมั่ง เยี่ยม ส่วนอีกฝั่งก็สร้างไปถึงป่านะครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่สร้างทางรถไฟไปสุดเลยก็ ก็น่าสิ นะ ถึงเวลาแล้ว ไอ้บอสกระดูก มันจะยากแค่ไหนกันเชียว อย่างที่เห็นนะ โคตรมืดเลย ไม่มืดหรอก จริงๆ มา และอย่างที่เห็นนะครับ ดื่มน้ำยาเหอะ โคตรหนา ดูดิ โอ้ย จะตายแล้ว ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมนะครับ เลือดเพิ่ม เลือดเพิ่ม ใส่เซต ซัมมอนนะครับ เซตพึ่ง โอ้โห ตีแรงมากเลย โอ้ สโลว์ด้วยมึง บ้าหรือเปล่า เลือด 1,200 มันจะเกิดปุย นะครับ ประเด็นก็คือต้องสู้ได้แค่วันละตัวนะครับ เควส ทำยัง โอ้ย ทำไปแล้ว เฮ้ย ดีว่ะ ทำ quest เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรทำอีกอะ จะทำน้ำยาดีไหม โอ้โห ต้องจัดแล้ว หมายถึงจัดให้เป็นระเบียบนะ ไม่ต้องกินน้ำยาหรอกบอสง่ายๆนะครับ ไม่ต้องดื่มก็สู้ได้นะครับ เดี๋ยวข้ามไปอีกวันเลยแล้วกัน ขอสร้างอะไรล้อมมืดค่ำๆค่ำๆนะครับ โอเค เสร็จแล้ว แปลงปลูกสมุนไพรปลูกกันสมุนไพรไง อู้ กินอะไรมาก เอาเป็นว่าข้ามไปสู้บอสดีกว่านะครับ เดี๋ยวคนเบื่อกัน โอเค มารอบ2นะครับ ตอนนี้สู้ได้แน่นอน แล้วก็ไม่กินน้ำยาเหมือนเดิม ไม่จำเป็นนะครับ บอสง่ายๆเชื่อดี โอเค ไอ้กระดูก โอ้ยทำไมเจ็บจังวะอุตส่าห์ขึ้นมาทางรถไฟแล้วเฮ้ยเฮ้ย มาดิ เฮ้ยเหมือนมันตามไม่ทันว่ะ โอ้ยโอ้ย ตามไม่ทันก็แย่แล้วโอ้ย โอ้โหตีก็แรงเกิน บ้าแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวต้องเปลี่ยนเป็นเซตถึกต้องเปลี่ยนเป็นเซตถึกไม่ไหวละโอ้โหตียังแรง โอ้มาเลยมาเลยสู้ได้โอ้โหยังตีแรงอยู่ แม่ง ตัวก็หนา ตีก็แรง จะตายแล้วโอ้ยโอ้โหโคตรแรงเลย จะตายไหมจะตายไหมไม่ตายหรอกหัวกะโหลก ทำไม ต้องทำอย่างนี้ ถ้าจะสู้อีกทีต้องใช้น้ำยาแล้วครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ ตัวก็แรง ตัวก็แรงเลยยิงอย่างแรงตัวก็หนาหน้ากระด้านโอ้ย ข้ามๆดีกว่าครับ ถ้าเราลองลงไปล่ะ อาวุธสมุดเวทนะครับ เป็นหนังสือนะครับที่หาได้ตามชั้นหนังสือการทุบชั้นหนังสือ อะไรหนังสือนักหนาวะ เราเป็นคนดวงดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็ได้อยู่แล้ว มันจะมีไหมสักนิดนึง มีไหมนะ มีไหมโอ้โหไม่มี ใจร้าย เฮ้ยลึกไปเปล่าเฮ้ย โอ้ยเจอกัน ตกปลาทำ quest ดีกว่า งอนบอสแล้ว ข้ามเวลาเพื่อบอสจะทนไม่ไหวจะได้แก่ตายโอ้ยได้ละได้ละ ได้ง่ายเหมือนกันเนี่ยปลาเนี่ยโชคดี โอ้ยเสื้อนักปลากูถามจริงกูทำ quest มาต้องนาน เอาไปเผาแม่งเลยไม่มีประโยชน์
โอ้ยเผาแม่งเลย
ไม่มีประโยชน์จริงๆอย่าหาทำนะครับ ไปทำน้ำยาสังหารบอสดีกว่าต้องทำแล้ว เฮ้ยนี่ไงปืนของดีเราลืมไปได้ไงวะ ในเวลาของบอสกระดูกที่ต้องตายแล้วครับปืนมิกชาร์ก แล้วก็น้ำยา มาได้เวลาแล้วเจ้ากระดูก 2,200 คิดชื่อให้ซะเลย น้ำยาพร้อมชุดเกราะพร้อมการทำใจที่จะตายพร้อม แต่เวลา 7:28 น.ไม่พร้อม พร้อมแล้ว เร็วๆ มาแล้วถึงเวลาแล้ว มาเลย เฮ้ย เอาว่าเราถึก เราไม่เจ็บ มันก็ไม่เจ็บเหมือนกันว่ะ เฮ้ย ทำไม damage เบาใช่ไหม ยิงทีละ 1 ถึง 2 ถึง 3 ทราบเปล่า เร่งเวลา เร่งเวลา โอ้ยหนา หนาเกิน โอ้ ทำไมตีเรายังเจ็บเลย เบาหน่อยได้ไหมบอส จะตายแล้วบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว แต่จะเช้าแล้วเว้ย รีบตายเออ ก็ร้อง เย้ โอ้โห ยากมาก ต้องกินน้ำยานะครับ อย่าแบบอะไรแบบนี้ เขาก็คงกินน้ำยานั่นแหละ กะจะฆ่ากับบอสกำแพงเออ แต่ไม่เอาอะ กว่าจะฆ่าได้ จะไปหาสมุดเวทแล้วก็จบแล้ว ไอ้สมุดเวทอะ ดีละ โหมดยากมากซะด้วยนะครับ ต้องเจออะไรแบบเยอะๆอีกแน่เลย คลิปหน้ามีน้ำยาแน่ไม่ต้องห่วง ผมต้องเตรียมเยอะๆเลยอะ จะฟาร์มให้หมด map เลยอะ และทำ quest ตกปลาหาถังน้ำไม่จำกัดนะครับ เอาไปตกแต่ง map แล้วก็ลาวา ไม่จำกัดก็ตกแต่ง map เหมือนกันนะครับ หาได้จากการตกในลาวา เอาเป็นว่าในอนาคต part ที่ 6 แล้วกันนะครับ part นี้ก็มาหาสมุดเวท อาจจะช่วยกันนะครับ เฮ้ย เจอ NPC ลงไม่ลึกเลยเนี่ย ซื้อเลนนะครับ แล้วซื้อครีมนะครับ ของที่จำเป็น แล้วก็ขายของที่ไม่จำเป็นไป ขายเครียด มีไหม มีไหมหนังสือ ปืนนี้ทิ้งเลยดีไหม damage ไม่ค่อยแรงเลยอะ แต่ตอนเข้า hard mode มีประโยชน์ โอ้ ติดไฟ2อันไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ต้องช่วงนี้ต้องประหยัดนะครับ กินไข่ต้มกับข้าวทุกวัน <laughs> โอเค โอ้ โล่กันกระเด็นนะครับ ของดีมีประโยชน์นะครับ ต้องหาไว้ เขาก็คงรู้กันแหละ หาหนังสือต่อดีกว่า เฮ้ย เจอกล้องแห่งปลา ไป ต่อ โอ้ย มอนก็เยอะ หาหนังสือก็ยาก อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เยอะแยะไปหมด monster เฮ้ย อะไรเนี่ย กล่องอะไรเนี่ย เฮ้ย NPC สลามเหรอ ไม่มีประโยชน์ จะหนีไปไหน เยอะ มอนเยอะ มอนเยอะ มอนเยอะเกิน จะเจอไหมเนี่ย ลึกแล้วเนี่ย เฮ้ย เจอ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห ลึกมาก เฮ้ย ใครผลัก เลื่อยนี่หว่า เอาอะไรทิ้งดี เฮ้ย เอาอะไรดี ของเยอะไปหมด จะตายแล้ว เมล็ด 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 ได้แล้วนะครับ คุ้ม 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาสำเร็จสักที นานมาก เหนื่อยเกิน บอสก็ยังหนาแล้ว คุ้มแล้วตอนเนี้ย ต้องมาฟาร์มนอกจออีกเหนื่อย เอาเป็นว่าภารกิจนะครับ สังหารบอสกระดูก แล้วก็หาหนังสือในดันเจียน ถือว่าสำเร็จ วาร์ปกลับบ้านไป ตัดปิดคลิปดีกว่านะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ที่รับชมและเพื่อนที่ช่วยบอกด้วยนะ ที่ว่าต้องทำยังไงให้สนใจนะครับ ได้บอส 1 หัวมาฟรีๆนะครับ ไม่ได้ฟรีหรอก เสียน้ำยา เฮ้ย ของใหม่ อะไร เฮ้ย ฮุกเหรอ ของใหม่หรือเปล่า แต่เล่นมาเพิ่งได้เลยนะ ระหว่างกระดูกกับสลามอะไรดีกว่า สลาม3ทาง กระดูกแค่2เส้น กระดูกแหละ โคตรเท่เลย เอาละครับ ตอนหน้า EP หน้าเป็นกำแพงปีศาจ โอ้ ของช่วยตีดีเลยนะ ขอบคุณครับทุกคน นี่มาลองของช่วยตีว่าดียังไง ทะลุด้วยเห็นปะ โคตรดี